บักยอสุกจ้ะ หรือว่าลูกยอหั่นล่ะจ้ะ อันนี้บ่มไว้บ่มเก็บดิบมาแล้วก็เอามาบ่มไว้ถ้ากิน อืมหอม มีทั้งเกลือทั้งอันพริก พริกอันนี้แล้วจ้ะ พริกกะปิหวาน เพราะว่ามันมีความเผ็ดเด้บักบักยอสุกเนี่ยเอาลองลูกนี้ครับ จ้ำจั่งซี้เลย อืมอืมแซ่บ อืม ไปพ้ออยู่ข้างทางจ้ะ อืม อันนี้เป็นบักยอแฝดบ่ อืม หอม จิ้มเกลือ อืม คันกินแล้วก็ดีจ้ะมันมีประโยชน์ แต่ว่าผู้ลางคนก็บ่มักกินเนาะ มันเหม็น อืม นุ่มมาก มักกินแบบสุกเที่ยงๆค่ะแซ่บ แต่ว่ามันสุกเร็วเลยจ้ะเก็บมาแหละ สุกบ่ประมาณสามมื้อ อืม อืมแบตจะหมด เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ มันจะมีความเผ็ดอยู่ในคอป่ะ เผ็ดร้อน แซ่บ ไผโทรมาอีก อืม อืม กินพอหายอยากพี่น้อง มันสิแสบท้อง อืมมันมีความเผ็ดร้อนเด้ จิ้มเกลือ จิ้มกะปิกับเกลือ อืม ลูกน้อยๆ อืมเหมือนว่าตอนนี้แซ่บ เกลือกับเม็ดใหญ่ๆจ้ะ อืม แซ่บเอาหน่วยนี่เฮิมๆบ้านได้สุกดิเอาให้มันสุกเดี๋ยวจะกินอยู่เลยจ้ะ กินในมือละหน่วยสองหน่วยก็ดี อ่ะอะไรคลิปนี้ก็ถือว่าจบคลิปเพียงแค่นี้พี่น้อง ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้ะเด้อขอบคุณจ้า